วันนี้นะคะเราจะมาเรียนหน่วยใหม่นะคะ หน่วยที่ 3 เลยคือเรื่องอาณาจักรไทยสมัยรัตนโกสินทร์นั่นเองนะคะ แสดงว่านักเรียนบางคนนี่พอมีความรู้อยู่นะคะ สุดยอดไปเลย
จดครับจดไปเลยใช่ไหมคะ
นักเรียนเขียนกลางหน้ากระดาษเลยค่ะว่าอาณาจักรไทยสมัยรัตนโกสินทร์นะคะ เขียนกลางหน้ากระดาษเลย ระหว่างที่นักเรียนเขียนนักเรียนต้องช่วยกันตอบคำถามด้วยนะคิดก่อนนิดนึงนะคะแล้วก่อนรัตนโกสินทร์เนี่ยเป็นสมัยอะไรคะ
อยุธยา
อยุธยา สุโขทัย ก่อนกรุงรัตนโกสินทร์นี่เป็นกรุงอะไรมาก่อนคะ
สุโขทัย
ไทย
สุโขทัยนะ
สุโขทัย
สุโขทัยนะคะ เกือบแล้วเกือบถูกแล้วนะคะโอเคมา ก่อนหน้าจะเป็นรัตนโกสินทร์นะคะก่อนหน้าจะเป็นรัตนโกสินทร์นะคะเป็นกรุงธนบุรีมาก่อนนะคะรู้จักไหมกรุงธนบุรี
ไม่รู้จักค่ะ ไม่รู้ครับ
รู้จัก
รู้จักพระเจ้าตากสินมหาราชไหมคะ
รู้จักค่ะ
รู้จัก
อ้าวทำไมรู้จักอ่ะ
เห็นเพื่อนเขาพูดกัน
ทำไมรู้จักเนาะ
บ้านหนูแปะรูป
นะคะ ก่อนที่จะมาเป็นรัตนโกสินทร์นะคะก็เป็นกรุงธนบุรีมาก่อนเนาะ นะคะถูกต้องนะคะทีนี้มารู้จักกันนะคะนักเรียนรู้จักพระเจ้าตากอยู่แล้วเนาะพระเจ้าตากนี่เป็นพระมหากษัตริย์นะคะองค์สุดท้ายของธนบุรีแล้วเนาะ ท่านมี ผลงานอะไรให้นักเรียนจดจำท่านได้บ้างคะ
การต่อสู้หรือเปล่าครับ
ต่อสู้ทำอะไรคะต่อสู้ทำไมต่อสู้เพื่อใครคะ
เพื่อประเทศเราครับ
นะคะไปชิงเมืองมานะคะจนประเทศไทยได้รับเอกราชจนมีพื้นแผ่นดินไทยทุกวันนี้มาเลยนะคะ โอเคเก่งมากค่ะทีนี้อาณาจักรไทยสมัยรัตนโกสินทร์เริ่มมาได้ยังไงนะคะเริ่มมาจากที่ปลายกรุงธนบุรีนะคะเริ่มมีข้าศึกนะคะหรือว่ามีกบฏมีความขัดแย้งกันอยู่ในเมืองนะคะทำให้จะต้องให้มีคนเนี่ยเข้ามาปราบปรามข้าศึกหรือปราบปรามกบฏนั้นออกไปนะคะซึ่งคนที่มีความสามารถในตอนนั้นนะคะคือเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกนะคะ ก็เข้ามาปราบ กบฏปราบความ จัดแจงความที่ไม่เรียบร้อยนะคะจนประเทศณตอนนั้นเนี่ยมีความสงบเกิดขึ้นนั่นเองเมื่อมีความสงบเกิดขึ้นนะคะแต่ว่ายังไม่มีผู้นำนะคะท่านก็เลยได้ถูกเชิญให้เป็นพระมหากษัตริย์องค์แรกของราชวงศ์จักรีนั่นเองนะคะซึ่งจัดว่าเป็นปฐมกษัตริย์ของราชวงศ์จักรี ราชวงศ์จักรี ตอนนี้มีกี่พระองค์แล้วคะ
10
เก่งมากค่ะ ราชวงศ์จักรีปัจจุบันมีอยู่10พระองค์นะคะ คำว่าปฐมกษัตริย์หมายความว่าเป็นพระมหากษัตริย์องค์แรก ซึ่งเราจะรู้จักท่านในพระนามว่าสมเด็จ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช หรือเราเรียกสั้นๆว่ารัชกาลที่
1
ถูกต้องค่ะ หรือเราเรียกสั้นๆว่ารัชกาลที่1นี่แหละเนาะเพราะฉะนั้นประถมกษัตริย์ หรือพระมหากษัตริย์องค์แรกของราชวงศ์จักรีคือใครคะ คือใครคะ
พูดไหมครับอะไรเหรอ
พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชค่ะ
สุดยอดเลยค่ะ เก่งมากค่ะ พระองค์เป็นคนแรกเลยนะของราชวงศ์จักรีนะคะ ทีนี้ท่านถูกปราบดาภิเษกขึ้นมาครองราชย์คำว่าปราบดาภิเษกเนี่ยเป็นความหมายจำเพาะนะคะ เพราะว่าคำว่าปราบ
เขียนใช่ไหมคะ
อันนี้ไม่ต้องเขียนค่ะ นักเรียนเปิดหนังสือหน้า 45 ดูตามไปด้วยเลยนะคะ ปราบดาภิเษกตรงนี้นะคะ หมายความว่าจากคนที่ไม่มีเชื้อพระวงศ์ไม่ได้สืบทอดสายเลือดมาจากพระมหากษัตริย์นะคะ ก็คือเป็นคนธรรมดานี่แหละ ขึ้นมาครองราชย์เราจะใช้คำว่าปราบดาภิเษกนะคะ ขึ้นมาครองราชย์ซึ่งขึ้นมาครองราชย์ในวันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2325 ค่ะ นักเรียนสังเกตไหมคะ ทุกวันที่ 6 เมษายนของประเทศไทยจะมีวันสำคัญ 1 วันค่ะ คือวันอะไรคะ
วันจักรีครับ
ว้าว
จักรี
สุดยอดเลยเนี่ย รู้มากกว่าครูอีกนะเนี่ย คุณครูนั่งคิดตั้งนานว่ามันคุ้นๆนะคะ ถูกต้องค่ะ มันคือวันจักรีนั่นเอง ที่เป็นวันสำคัญเพื่อให้คนชาวไทยนะคะ ตระหนักถึงว่าวันนี้เป็นวันแรกของการมีราชวงศ์จักรีนั่นเองนะคะ โอเคนะคะ ต่อไปค่ะ หลังจากที่ท่านขึ้นมาครองราชย์แล้วนะคะ สิ่งแรกที่ท่านทำเลยค่ะ ท่านก็ทำการย้ายเมืองค่ะ ย้ายเมืองหลวงค่ะ จากเดิมเนี่ยอยู่กรุงธนบุรี ตอนนี้ย้ายใหม่เป็นกรุงเทพมหานคร นะคะ ย้ายจากกรุงธนบุรีมาเป็นกรุงเทพมหานคร ตอนย้ายมาก็ตั้งชื่อเมืองด้วย เป็นเมืองหลวงจนถึงปัจจุบันนะคะ แต่ปัจจุบันเราเรียกสั้นๆว่าอะไร
กรุงเทพมหานคร
กรุงเทพ
กรุงเทพมหานครปัจจุบันเราเรียกว่ากรุงเทพมหานครนะคะ
กรุงเทพบางกอก
แต่จริงๆแล้วกรุงเทพมหานครนะคะ ถ้านักเรียนเปิดหนังสือหน้า 46 ดูด้านล่างสุดที่เป็นกรอบสีฟ้าๆนะคะ
ชื่อยาวมาก
นักเรียนก็จะเห็นชื่อเต็มใช่ไหมก็จะเห็นชื่อเต็มของ อะไร
กรุงเทพ
ของเมืองหลวงก็คือกรุงเทพนะคะอ่ะ
กรุงเทพ
ทีนี้คุณครูขออาสาสมัครอ่านชื่อกรุงเทพให้คุณครูฟังสักหนึ่งรอบได้ไหมคะ ห้อง5 1คน ห้อง6 1คนละกันนะคะ
กรุงเทพมหานคร
ใครจะเป็นอาสา
ฉัตรเพชรครับ
อ่านผิดไม่เป็นไรนะ อ่านผิดไม่เป็นไรนะคะ
ฉัตรเพชรครับ
เอาฉัตรเพชรมาจัดมา อ่านมาเลยลูก
กรุงเทพมหานคร อม ฮะ อมรรัตนโกสินทร์มหา ที่ ไม่
ได้ไหมได้ไหม ไม่ได้เอาคนอื่นคนอื่นเอาคนอื่นมีไหมคะมาลองดูก่อน
พงศกรครับ
พงศกรจัดมาค่ะกรุงเทพมหานครแล้วอะไรต่อคะ เปิดไมค์ด้วยจ้ะเปิดไมค์ด้วยจ้ะพงศกร
กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทราอยุธยมหาดิลกภพนพรัตน์ราชธานีบุรีรมย์ อุดมราชนิเวศน์มหาสถาน อมรพิมานอวตารสถิต สักกทัตติยวิษณุกรรมสิทธิ์
ว้าวโหมีความใกล้เคียงความถูกต้องสูงนะคะปรบมือเพื่อนหน่อยค่ะแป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 ะนะคะอ้าวทับ5มีตัวแทนแล้วไปทับ6ค่ะทับ6อย่าน้อยหน้าค่ะทับ6จัดมาหนึ่งคน ทับ6ใครอยากเป็นตัวแทนคะ มาเลยมาเลยหนึ่งคนค่ะ ทับ5ไปแล้วนะทับ6อย่ายอมค่ะ
หนูได้ไหมคะ
หนูได้ค่ะแต่ว่าหนูอยู่ห่างพายุนิดนึงนะอ๋อไม่ใช่อยู่ห่างพัดลมนิดนึงนะเสียงพัดลมมันเข้านิดนึงแต่หนูได้ค่ะจัดมา
กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุธยามหาดิลกภพรัตนราชธานีบุรีรมย์ อุดมราชนิเวศน์มหาสถาน อมรพิมานอวตารสถิต สักกทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์
ว้าวโห คนนี้ก็เก่งใช่ย่อยนะคะปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ
แปะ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 
เห็นไหมคะเพื่อนทั้งสองคนนะคะมีความอ่านใกล้เคียงความถูกต้องอยู่สูงมากนะคะจะมีแค่บางคำเท่านั้นนะคะที่เพื่อนพูดผิดเล็กน้อยแต่ว่าไม่ดีที่ว่าพยายามอ่านนะคะโอเคมาเดี๋ยวคุณครูจะ อ่านให้ฟังสักหนึ่งรอบนะคะคุณครูก็จะไปแบบช้าๆนะคะ มานะคะกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทรายุธยามหาดิลกภพนพรัตน์ราชธานีบุรีลมย์ อุดมราชนิเวศมหาสถานอมรพิมานอวตารสถิต สักกทัตติยวิษณุกรมประสิทธิ์นะคะ
ไม่ใช่กรรมเหรอคะ
วิษณุกรรมประสิทธิ์ขอโทษค่ะโอ้โหคุณครูอ่านผิดเขินเลยนะคะวิษณุกรรมประสิทธิ์นะคะเก่งมากค่ะโอ้สุดยอดเลยเห็นไหมเพื่อนอ่านกันได้นะคะทุกคนก็น่าจะอ่านกันได้นะคะ ทีนี้สาเหตุที่ต้องชื่อยาวนะคะเพราะว่าคนไทยสมัยโบราณนะคะเขาบอกว่า เขาเชื่อกันว่าพระมหากษัตริย์เนี่ยนะ เป็น เทวดาที่ลงมาจุติอยู่บนโลกมนุษย์นะคะ ชื่อเมืองกรุงเทพเนี่ยก็มีความหมายโดยรวมว่าเป็นเมืองของเทวดานะคะที่มีแก้วเก้าประการนะคะคอยคุ้มครองเมืองอยู่ทำให้ศัตรูเนี่ยหรือว่าสิ่งไม่ดีเนี่ยมาทำร้ายไม่ได้ เห็นไหมชื่อดีไหมคะ ชื่อดีมากเลยนะคะ ไม่มีใครตอบผู้ตอบเองเลยนะคะทีนี้ เมื่อมีเมืองหลวงใหม่นะคะเขาก็ทำการย้ายเมืองด้วยนะคะมาดูนะคะเหตุผลของการย้ายเมืองที่รัชกาลที่1เขาย้ายจากกรุงธนบุรีมาเป็นกรุงเทพมหานครเพราะอะไรนะคะนักเรียนมาช่วยกันวิเคราะห์นะช่วยกันตอบคำถามนะคะมาดูกันนะคะ จากแผนที่ที่ครูให้นักเรียนดูนะคะแผนที่นี้เป็น กรุงธนบุรีเดิมนะคะคุณครูจะวาดอาณาเขตให้ดูนะคะ นี่ค่ะกรุงธนบุรีเดิมนี่เลย นักเรียนลองมองสินักเรียนว่าทำเลดีไหมกรุงธนบุรี
ไม่ดีครับ
ไม่ครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไม่ค่อยดีทำไมไม่ดียังไงคะไหนช่วยกันตอบ
โดนล้อมสองข้างเลยฮะ
มันอยู่ในวงล้อมครับ
อยู่ในวงล้อมของอะไร
แม่น้ำกลาง
อาจจะเป็นศัตรูครับ
พม่าศัตรูครับ
อ๋อแล้วพม่าศัตรูจะมาจากตรงไหนอะคะ
ซ้ายขวาครับ
ซ้ายขวาเหรออ๋อโอเค อ้าวแล้วไหน
นั่งเรือมาครับ
นั่งเรือมาทางไหนคะ
ทางน้ำครับ
ทางน้ำเดี๋ยวคุณครูจะ
ทางแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
เก่งมากค่ะตรงกลางตรงนี้คือแม่น้ำเจ้าพระยานะคะผ่ากลางเมืองเลยเห็นไหมผ่ากลางเมืองเลยนะคะเป็นการวิเคราะห์ที่ดีนะคะเอาคนอื่นล่ะคนอื่นว่าทำเลดีไหมคะตรงนี้
ไม่ดีครับ
ไม่ดีครับ
ไม่ดียังไงคะไม่ดีต้องบอกเหตุผลได้ด้วยว่าไม่ดียังไงเดี๋ยวคุณครูบอกเพิ่มอีกนิดนึงนะคะตรงนี้ค่ะบริเวณตรงนี้นะคะตรงนี้เคยเป็นวังหลวงเก่านะคะ ตรงนี้นะคะโอเคนักเรียนไหนบอกเหตุผลที่นักเรียนบอกว่ามันไม่ดีหน่อยสิ
วังหลวงใกล้กำแพงมากเกินไปครับ
ใกล้กำแพงวังหลวงใกล้กำแพงมากเกินไปโอเคมาคนอื่นว่ายังไงคะ
วังหลวงถูกโจมตีง่ายครับ
มีแม่น้ำผ่านกลางเมือง
วังหลวงถูกโจมตีง่ายทำไม
อยู่ใกล้กำแพงครับเขาปาระเบิดเข้ามาก็เรียบร้อยหมดแล้ว
เพราะมันไม่มีกำแพงครับ
อ๋อ ไม่มีกำแพงอยู่ติดแม่น้ำอย่างนี้เหรอ
ศัตรูมันจะมาทางแม่น้ำครับ
โอ้โหสุดยอดเลยนะคะอ้าวมามีใครมีเหตุผลอื่นอีกไหม
ครับ
มีแม่น้ำผ่านกลางเมืองครับ
มีแม่น้ำผ่ากลางเมืองนะคะ มีอีกไหมคะมีอีกไหมคะคนอื่นช่วยกันตอบนะคะโหสนุกมากเลยแบบนี้ถ้าเพื่อนช่วยกันตอบนะคะ มีอีกไหม
น้ำท่วมง่ายครับ
น้ำท่วมง่ายทำไมน้ำถึงท่วมง่ายคะฉัตรเพชรไหนไหนลองบอกสิ
แม่น้ำครับ
อยู่ใกล้แม่น้ำโอเคพิงพิงอยากตอบอะไรไหมคะพิงพิงอยากตอบอะไรไหมคะ
ไม่ แต่อยากตอบคำหนึ่งคือ
อะไรนะคะ
ศัตรูมันมาได้ทั้ง
คุณครูได้ยินเสียงพิงพิงเบามากเลย อ่ะโอเคนะคะไม่เป็นไรนะคะอ่ะ ครูจะบอกว่าเนี่ยเป็นกลุ่มแรกเลยนะที่บอกว่าทำเลอาณาจักรกรุงธนบุรีเนี่ยไม่ดีนะคะเพราะว่าทุกคน ทุกห้องที่เรียนมาตอนนี้นะคะบอกว่าทำเลดีหมดเลยห้องนี้นะคะวิเคราะห์ได้เก่งมากเลยนะคะตบมือให้อีกรอบหนึ่งนะคะรู้สุดยอดเลยนะคะ
แปะแปะแปะ
ถูกต้องค่ะ เหตุผลที่เมื่อกี้พงศกรบอกนะคะเป็นเหตุผลแรกเลยค่ะที่ร.1นะคะรัชกาลที่1เนี่ยทำการย้ายเมืองนะคะเหตุผลแรกก็คือนักเรียนสังเกตนะคะ เนี่ยเมืองหลวงเนี่ยค่อนข้าง อยู่สองข้างแม่น้ำใช่ไหมแม่น้ำตัดผ่ากลางเมืองแบบนี้ค่ะเราเรียกเมืองแบบนี้ว่าเมืองอกแตกนะคะให้นักเรียนนึกถึงวัดบ้านฉางก็ได้โรงเรียนที่เราอยู่เนี่ยอีกฝั่งหนึ่งเป็นอนุบาลป.1 ป.2 อีกฝั่งหนึ่งเป็นป.3 4 5 6เนี่ยตรงกลางมีถนนเห็นไหมรถวิ่งผ่านไปมาถ้าเด็กวิ่งมาเกิดรถชนได้ง่ายไหมคะ
ง่ายครับ
เช่นเดียวกันค่ะ กรุงธนบุรีนะตอนนั้นเนี่ยเขายังไม่ได้มีความสงบเหมือนปัจจุบันใช่ไหมคะยังมีการสู้รบยังมีการล่าอาณานิคมอาณาจักรกันอยู่นะคะเพราะฉะนั้นที่พงศกรบอกเมื่อกี้สุดยอดจริงๆนะคะก็คือเรือทางน้ำเนี่ยจะเป็นทางเดินทางของเรือใช่ไหมซึ่ง ข้าศึกก็สามารถนั่งเรือผ่ากลางแม่น้ำมาเลยแล้วก็ทำลายเมืองได้ง่ายนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเหตุผลข้อที่1ก็คือเมืองกรุงธนบุรีเดิมนะคะเป็นเมืองอกแตกนะคะข้าศึกโจมตีได้ง่ายนั่นเองนะคะ เก่งมากค่ะอ่ะไปดูเหตุผลที่2นะคะเหตุผลที่2ก็คือเมื่อกี้ที่ ฉัตรเพชรพูดนะคะมีความใกล้เคียงความถูกต้องอยู่พอสมควรนะคะเมื่อกี้ฉัตรเพชรบอกว่าอะไรคะน้ำท่วมใช่ไหม แต่จริงๆแล้วนะคะถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์และหลักทางภูมิศาสตร์นะคะแม่น้ำนักเรียนสังเกตไหมแม่น้ำมันเป็นทางโค้งใช่ไหมคะเห็นไหม
ใช่ครับ
แม่น้ำมันเป็นทางโค้งน้ำมันก็จะไหลลงมาค่ะไหลจากทิศเหนือลงสู่ทิศใต้แบบนี้นะคะเวลามันไหลมานักเรียนลองนึกถึงสิขนาดถนนที่รถขับด้วยความเร็วเจอทางโค้งเป็นยังไงคะ
แหกครับ
แหกโค้งเช่นเดียวกันค่ะน้ำมันก็ไหลมาค่ะเจอทางโค้งน้ำมันก็จะแหกโค้งนะคะแต่มันแหกไม่ได้เพราะว่ามันติดกำแพงอยู่ใช่ไหมมันติดชายฝั่งอยู่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นน้ำที่มันไหลมามันจะค่อยๆกัดเซาะริมตลิ่งนะคะทำให้พื้นที่ริมตลิ่งฝั่งที่เป็นวังหลวงเนี่ยเกิดการพังทลาย
ใช่ครับ
อนาคตเนี่ยวังหลวงก็จะเป็นยังไง
ถล่ม
ถล่มเพราะน้ำกัดเซาะเห็นไหม
ล่ม
สองเหตุผลแล้วนะคะเหตุผลที่3ค่ะนักเรียนลองดูวังหลวงนะคะตำแหน่งของวังหลวงนะคะทางทิศเหนือติดกับวัด2วัดทางทิศใต้ก็ติดกับวัดอีก1วัดนะคะทางทิศตะวันตกนะคะเป็นตลาดค่ะ ขยายได้ไหมถ้ามีประชากรเพิ่มมากขึ้น
ไม่ได้ครับ
แล้วก็ทางทิศตะวันออกนะคะก็ลงแม่น้ำไปเลยขยายได้ไหมอันนี้
ได้
ไม่ได้
ขยายไม่ได้หรือถ้าขยายก็ขยายได้เป็นยังไงคะ ได้ยากหรือได้ง่าย
ได้ยากครับ
ได้ยากครับ
ถ้าขยายก็ขยายได้ยากนะคะต้องทุบวัดทิ้งทั้งสองวัดนะคะถึงจะขยายออกได้เนาะแล้วก็ถมตลาดทิ้งไปเลยแบบนี้นะคะก็จะเป็นการสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นนะคะรัชกาลที่1เห็น เหตุผลถึง3เหตุผลนะคะไม่รีรอนะคะ ย้ายราชธานีใหม่ซะเลยนะคะเป็นกรุงเทพมหานครนะคะมาดูนะคะกรุงเทพมหานครนะตอนนั้นนะคะเมืองหลวงคือเท่านี้ค่ะ เป็นยังไง ดูดีขึ้นไหมคะ
ก็นิดหน่อยครับผมว่ามันเล็ก
เอานิดหน่อย
ดูดีขึ้น
ดีขึ้นนะครับ
มาดูขนาดของวังหลวงก่อนนะคะวังหลวงเดิมเมื่อกี้ที่เพื่อนบอกก็คืออยู่ติดกับริมน้ำจริงไหมจริง วังหลวงใหม่อยู่ตรงนี้ค่ะเป็นยังไงคะ ขยับเข้ามาแล้ว
ก็ ไม่ดู
ทีนี้ถ้าข้าศึกนั่งเรือมาวังหลวงจะโดนโจมตีได้ง่ายไหมคะ
ไม่นะครับ
ไม่แล้วเนาะดีขึ้นไหมดีขึ้นไหม
ไม่
ดีขึ้นฮะ
ดีขึ้นนะคะแม่น้ำยังมีอยู่ไหมนะคะแม่น้ำยังมีอยู่นะคะแต่นักเรียนสังเกตนะคะอันนี้จะกลายเป็นคลองค่ะเป็นคลองเล็กๆคลองเล็กๆตรงนี้ศัตรูเข้ามาได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้คลองตรงนี้นะคะเป็นคลองใช้สำหรับการเดินทาง โดยเรือนะสมัยก่อนนะคะก็สามารถเดินทางได้สะดวกเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าสามารถป้องกันศัตรูได้มากขึ้นนะคะเห็นไหมดีขึ้นไหมสรุป
ดีขึ้น
ดีขึ้น
แล้วสามารถขยายอาณาเขตได้อีกเห็นไหมนะขยายออกข้างๆก็ได้อีกนะคะเพราะว่าไม่ได้อยู่ติดวัดมากหรือด้านหลังของด้านทางทิศตะวันออกนี่ก็ยังสามารถขยายได้ไปอีกเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นมันดีขึ้นนะคะแต่เมื่อย้ายมาแล้วนะคะพบอีกหนึ่งข้อสำคัญนะคะก็คือปรากฏว่าทางฝั่งกรุงเทพมหานครฝั่งนี้นะคะมีความอุดมสมบูรณ์มากกว่าด้วยเพราะว่าน้ำเนี่ยสามารถซอกซอนได้ทุกพื้นที่เลยสรุปแล้วย้ายแล้วดีไหมคะ
ดีครับ
ดี
ดีครับ
ดีมากนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเรามาช่วยกันสรุปการย้ายเมืองพร้อมๆกันอีกหนึ่งรอบค่ะ ข้อที่หนึ่งเพราะอะไรคะทำไมถึงต้องย้ายเมือง
น้ำเกิดดินถล่มได้ครับ
น้ำกัดเซาะได้ใช่ไหมคะโอเค น้ำกัดเซาะ กัดเซาะอะไรคะ ชาย
ฟังครับ
ชายฝั่ง
ครับครับ
จดค่ะทำให้
ดินถล่มครับ
โอเค
กิน
ดินถล่ม โอเคเหตุผลที่หนึ่งผ่านไปแล้วมาข้อที่สองค่ะ
โดนรอบโจมตีได้ง่ายครับ
ทำไมถึงโจมตีได้ง่ายคะ
เพราะว่า
เพราะว่ามีแม่น้ำอยู่ตรงกลางสามารถโจมตีผ่ากลางได้เลยครับ
ได้ครับ
เราเรียกลักษณะแบบนี้ว่าลักษณะเป็นยังไงคะเป็นเมืองอะไรคะ
โอ่งแตกครับ โอ่งแตกครับ
ใช่ครับ
แตกครับ
ถูกต้องค่ะก็คือเป็นเมืองอกแตก เก่งมาก เป็นเมืองอกแตกทำให้อะไรนะ
ทำให้โดนโจมตีง่าย
ทำให้ข้าศึกโจมตีได้ง่ายเนาะ
จดด้วยใช่ไหมคะ
จ้าจดด้วยนะคะ อ้าวเหตุผลที่สามค่ะเหตุผลที่สามค่ะมา เหตุผลที่สามค่ะมาเร็วช่วยกันตอบ
เมื่อกี้พงศกรตอบไปเยอะมากเลยครับ
เมื่อกี้พงศธรตอบไปเยอะมากเลยเอาเร็วๆค่ะมา ช่วยกันตอบอีก
ขยายเมืองยากครับ
เก่งมากโหฉัตรเพชรตอบแล้วฉัตรเพชรจดด้วยนะโอเคนะ
กินน้ำมะนาวสมองแล่นครับ
โอ้สุดยอดเลยค่ะ
เฮดโดสมองแล่น
<laughs> ขยายเมือง ได้ยากโอเค ขอลายมือสวยสดงดงามนะคะขอลายมือสวยสดงดงามนะคุณครูลืมให้ดูเกณฑ์การให้คะแนนคุณครูนะคะ ลายมือไม่สวย
ลายมือสวยๆไม่ทันแล้วครู
ไม่ทันนะคะงั้นก็งานนี้ก็ทำใจไปก่อนนะไว้เป็นงานหน้านะคะอ้าวขยายเมืองได้ยากและเหตุผลข้อที่สี่เราได้เหตุผลนี้หลังจากที่ย้ายเมืองมาแล้วเพราะอะไรคะ
อืม
ย้ายมาแล้วปรากฏว่ามันเป็นยังไง
ดีขึ้นครับ
ดีขึ้น
ดีขึ้นยังไงอ่ะ มันมีอะไรคะ
ขยายพื้นที่ได้
อ้าวมันคือเหตุผลข้อที่สามใกล้เคียงกัน น้ำมันสามารถไปได้ทุกที่เลยของเมืองเนี่ยมันทำให้เกิดความอะไรคะ
อุดมสมบูรณ์
ถูกต้องค่ะเก่งมากนะคะมีความ
อุดมสมบูรณ์
อุดม สมบูรณ์ นะคะมากกว่าเนาะ เสร็จแล้วนักเรียนขีดเส้นใต้นะคะนักเรียนขีดเส้นใต้แบบนี้นะคะ เห็นไหมเนี่ยวันนี้เรามาช่วยกันวิเคราะห์นะคะเห็นไหมคุณครูเนี่ยให้นักเรียนช่วยกันคิดก่อนนะคะพอนักเรียนช่วยกันคิดแล้วเราก็จะได้ ความได้คิดไปด้วยกันนะคะแล้วห้องมันจะสนุกนะคะไม่เงียบเหงาเนาะ
อยากให้ครูสอนแบบนี้ทุกวิชา อยากให้ครูสอนแบบครูทุกวิชาเลยครับ
อย่าให้ครูสอนแบบครูทุกวิชามันจะน่าเบื่อนะคะบางวิชามันก็สอนแบบนี้ไม่ได้ถ้าเกิดคณิตศาสตร์มาสอนแบบนี้นักเรียนจะคิดเองได้ไหมนี่ นะ
ไม่ได้ครับ
<laughs> ไม่ได้มันเป็นธรรมชาติของวิชานะคะเป็นบางวิชานะเพราะฉะนั้นชนาทิพย์มาเรียนกับครูบ่อยๆนะ
ใช่
ครูคะเดี๋ยวหนูมานะคะ
ครับผม
ค่ะอ่ะมาใครจดเสร็จแล้วนะคะนักเรียนขึ้นกลางหน้ากระดาษหลังจากขีดเส้นใต้นะคะนักเรียนเขียนเลยตอบคำถาม
ผม
ตายแล้วจะตอบคำถามได้ปะเนี่ยแล้วนักเรียนเขียนคำว่าตอบรอไปเลย ใช้ไม้บรรทัดขีดเส้นใต้สองเส้นคำว่าตอบไว้ด้วยนะ ตอบคำถามหนึ่งข้อ ตอบเสร็จแล้วนักเรียนก็ส่งครู นะคะวิธีการส่งงานนะคะเผื่อใครยังไม่ทราบคุณครูให้ส่งงานยังไงคะ ส่งยังไงคะ อ้าว
ส่งในอัลบั้มของตัวเอง
ใบส่วนตัว
ได้ส่วนตัว
ส่งไลน์ส่วนตัวนะคะรอบนี้ไม่มีในอัลบั้มแล้วนะคะสาเหตุที่ไม่มีอัลบั้มเพราะอะไรเพราะว่านักเรียน
รอบ
บางคนอาจจะไปแอบดูของเพื่อนนะคะแล้วก็เลือกคนที่ตอบผิดไปด้วยผิดมาเหมือนกันหมดอย่างนี้นะคะบางทีก็ไปเอางานเพื่อนมาส่งนะคะก็คือตัดปัญหานั้นไปนะคะทักไลน์ส่วนตัวครูมาเลย งานทุกงานที่นักเรียนส่งไลน์ส่วนตัวนะคะมันขึ้นนะคะแต่คุณครูจะไม่อ่านหลังจากอ่านแล้วนักเรียนจะได้คอมเมนต์กลับไปนะคะ คำถามหนึ่งข้อนะคะตั้งใจฟังดีๆ ตั้งใจฟังดีๆนะคะคำถามไม่ยากค่ะในหนังสือมีคำตอบทั้งหมดนะคะคำถามนักเรียนไม่ต้องเขียนคำถามนะนักเรียนฟังคำถามครูแล้วเดี๋ยวเขียนคำตอบเลยนะคะ คำถามถามว่า ประถมกษัตริย์ของราชวงศ์จักรีมีพระนามว่าอะไร เข้าใจคำถามไหมคะ
ขอ
ขออีกรอบนึงได้ไหมคะ
ขออีกรอบนึงค่ะครู
ขออีกรอบนะคะประถมกษัตริย์ของราชวงศ์จักรีมีพระนามว่าอะไรเดี๋ยวครูแปลไทยเป็นไทยให้ฟังนะคะ คำถามของครูก็คือ พระมหากษัตริย์องค์แรกของราชวงศ์จักรีชื่อว่าอะไรนะคะ
โอ้โห
โอเคไหมเข้าใจยังทีนี้
ครับผมเข้าใจแล้วครับ
เข้าใจแล้วนะคะก็คือพระมหากษัตริย์องค์แรกของราชวงศ์จักรีชื่อว่าอะไรต้องเขียนให้ถูกด้วยนะ เขียนให้ถูกนะคะเขียนผิดนี่โดนหักคะแนนเลยนะคะต้องหักเลยนะคะเพราะว่าเป็นชื่อที่สมควรจะต้องเขียนให้ถูกนะคะโอเค ใครเขียนเสร็จแล้วใครตอบคำถามครูเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูป พอจบคาบปั๊บส่งเลย นะคะ โอ้โหพระสุธาจะกินหัวครูได้แล้วนะหาวขนาดนั้นนะคะใจเย็นๆนะคะใจเย็น
ส่งส่วนตัวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะทักครูมาก่อนวิธีการส่งก็คือทักมาบอกนิดนึงนะคะว่าชื่ออะไรห้องอะไรเลขที่เท่าไหร่นะคะหรือว่านักเรียนในใบงานนักเรียนที่นักเรียนถ่ายส่งก็แปะชงแปะชื่อมาให้เรียบร้อย นะจ๊ะโอเคสรุปการบ้านวันนี้ที่นักเรียนต้องส่งคุณครูนะคะก็คือจดวันนี้ที่จดสรุปการย้ายเมืองหลวงนะคะ4ข้อแล้วก็ตอบคำถามอีก1ข้อโอเคไหม
โอเคครับ
โอเคครับ